สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว รถ NISSAN NAVARA สองจุดห้า แคปให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับ ว่าน่าใช้อะไรยังไงบ้างนะครับผม คันนี้นะครับเป็น NISSAN NAVARA สองจุดห้า แคปนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาเบาๆผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท อ่า สี limited สวยงามมากนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ว่าน่าใช้แค่ไหน เริ่มด้วยไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ จากศูนย์สีสันสวยงามเหมือนเดิม กระจังหน้าโครเมียม อ่า นิสสันนี่ถือว่าเป็นรถที่ช่วงล่างนี่หนึบมากนะครับผมแนะนำเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านตัวรถกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง ยางนะครับ ยางเดิมนะครับผม แม็กเดิมจากศูนย์เลย นี่ครับผม อ่า ชุดแต่งโครเมียมนะครับ กระจกแล้วก็มือจับนะครับ เป็นชุดแต่งโครเมียม สวยงามมาก ท่านใดสนใจอยากได้ไว้ใช้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นอ่าเดิมๆนะครับ มีสติกเกอร์นะครับผม Navara สองจุดห้า อี นะครับผม อ่า limited สุดก็คือตอนนี้ครับ มีกล้องหลังนะครับผมจากศูนย์สวยงามมาก ที่ปฏิพัฒน์เราเรามีรถให้เลือกเยอะเลยนะครับผมเรามาชมได้นะครับ ส่วนนิสสันคันนี้นะครับ เซลล์แนะนำเลยว่าสวยสีเดิมมาสวยมากครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ว่าเป็นอะไรบ้าง อ่า ด้านในนะครับ ก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่ ด้านหลังกว้างขวางครับสำหรับคนนั่งนะครับเบาะกำมะหยี่นะครับ สวยงามมาก การใช้งานน้อยครับตัวนี้ครับ อืมพลาสติกหุ้มนะครับ ยังไม่หลุดออกจาก การใช้งานเลยนะครับ ถือว่าสภาพการใช้งานอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยสวยงามมากนะครับคันนี้ ไมล์ห้าหมื่นวะไมล์ห้าหมื่นกว่าเลย สวยงามมาก ตัวนี้นะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับคันนี้ แนะนำเลย สวยงามมาก ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตะเข็บนะครับ ไล่ลงมาเลยครับน็อตเดิมตะเข็บเดิม ส่วนโปรโมชั่นอะไรเรามาคุยกันได้นะครับผม ตอนนี้ มีให้เลือกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดโอนนะครับผม นิสสันคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ แปดพัน เองนะครับ แปดพัน นิดๆนะครับผม หรือจะเอา drop ลงกว่านี้ก็ได้ครับ มาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ วันนี้ขอแนะนำนิสสันนะครับ สองจุดห้า แคปนะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเบาๆที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับผมในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับ หรือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคันนี้คลิปหน้าเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ